ม๊าม๊าวันนี้มีอะไรกินบ้าง วันนี้ก็ทำง่ายๆเลยเป็นไข่ออนเซ็นทำง่ายสุดๆเลย แค่น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ปิดฝาจับเวลา สิบห้า นาทีสำหรับคนที่อยากได้ไข่ที่ไม่แข็งนะคะ แต่ถ้าอยากได้ไข่แดงที่หนึบๆนิดนึงก็จับเวลาไปเลย ยี่สิบ นาที พอเวลาอายุผ่านมาช่วงหนึ่งนะคะ ก็ทำให้เราได้คิดว่า เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำเก่งมาก เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เราก็มาตกผลึกได้เลยว่า จริงๆแล้วเราไม่เคยภูมิใจในตัวเองอะไรนอกจากการทำอาหารให้ลูกกินเลยนะ ไม่ว่าเราจะเคยทำงานที่มันยากขนาดไหน แต่มันก็ไม่ได้ฟีลความรู้สึกแบบ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยเราภูมิใจจังเลย มันทำได้ทุกวันมันไม่รู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อเลย ทำด้วยความสุข แม้ว่ามันจะไม่ได้เงินนะ แต่พอลูกเราได้กินของที่ฝีมือที่เราทำอะ แล้วเขารู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขแล้ว ทุกคนลองหาความสุขง่ายๆให้ตัวเองดูนะคะ แม้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไร แต่อะไรที่เราทำแล้วเราแบบรู้สึกแฮปปี้มีความสุขอะ นั่นแหละคือที่สุดละ